ชื่อของฉันคือฮิงุราชิโทวะ จะไม่พูดอะไรไม่ดีแล้วนะ แต่รีบปล่อยตัวเราไปจะดีกว่า หากพวกพ้องของเรามาเมื่อไหร่ เรื่องไม่จบง่ายๆแน่ ปีศาจที่อินุยาชาและผองเพื่อนได้ปราบไปแล้วนั้น ชื่อของมันก็คือเนโนคุบิ
เนโนคุบิเหรอ
เศษเสี้ยวของพวกปีศาจปลาซิวปลาสร้อย แต่ว่า
ส่วนหนึ่งของมันได้ใช้พลังของพฤกษาข้ามยุค เปิดเส้นทางประหลาดระหว่างยุคสงคราม และเชื่อมกับยุคสมัยใหม่ขึ้น ฉันก็ถูกสิ่งนั้นดูดเข้าไปทำให้ต้องพลัดพรากจากเซซึนะน้องสาวฝาแฝดและถูกส่งมายังยุคสมัยใหม่นี้ ฉันได้รับการเลี้ยงดูจากตระกูลฮิงุราชิของคุณคาโงเมะมาสิบปีแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก พี่เอาอยู่นะ พี่สาวคนนี้เข้มแข็งอยู่แล้ว
ชื่อของข้าคือเซสนะ ข้าไม่มีคำพูดใดที่ต้องพูดกับเจ้า รวมถึงเหตุผลที่เจ้าต้องตายที่นี่ด้วย
ในยามที่สีชาติแปดเปื้อน ข้าจะเป็นดังเบนิยาชะแห่งการล่มสลาย ย้อมทิวทัศนาเป็นสีแดงสดสถานทั่วแดนดิน
พายุลูกใหม่ได้โหมกระหน่ำยุคสงครามอีกครั้ง แต่เหล่าเจ้าหญิงครึ่งอสูรพร้อมแล้ว โชคชะตานั้นอยู่ในมือพวกเราแล้ว
เอาไปเลย สอนนภาโปรยปลาย
กงล้อวายุ
เรื่องเล่าผ่านยุคสงคราม ยาชาฮิเมะเจ้าหญิงครึ่งอสูรเซซึนะ พี่จะไปช่วยเดี๋ยวนี้ล่ะ